ทุกคนครับวันนี้มามีเทคนิคการทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก 1 ขั้นตอนใน 2 นาทีมาฝากกัน หลังจากกลับมาจากข้างนอกสิ่งแรกที่มาทำเป็นอันดับแรกก็จะเป็นการทำความสะอาดผิวหน้า มาจะเริ่มด้วยการล้างหน้าด้วยน้ำเปล่า จากนั้นเนี่ยมาก็จะหยิบตัว ageLOC LumiSpa Activating Cleanser ขึ้นมา แล้วก็บีบตัวเจลเนี่ย 5 จุดบนบริเวณใบหน้า สำหรับตัวเจลเนี่ยเขาทำออกมาทั้งหมด 5 สูตร เรียกได้ว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาก็จะหยิบตัว ageLOC lumispa io ขึ้นมา เจ้าเครื่องเนี่ยใช้งานง่ายมากแค่กดปุ่มก็เครื่องก็จะสั่นแบบนี้ หลังจากนั้นมันก็จะค่อยๆวางเจ้าเครื่อง lumispa io ลงบนใบหน้าแล้วก็ค่อยๆวนๆอย่างเบามือ และด้วย7คุณประโยชน์ที่ช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ เผยผิวที่เนียนนุ่ม และผิวแลดูเปล่งประกายสดใส และผิวดูสดชื่น ทั้งยังช่วยลดขนาดรูขุมขนให้ดูเล็กลง และผิวดูอวบอิ่มอีกด้วย และยังล้ำสุดๆกับการออกแบบการทำความสะอาดผิวตามใจตัวเองแบบง่ายๆ โดยผ่านแอปเวล่าบนมือถือ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะมีผิวแบบไหนเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งนั้น คือจะบอกว่ามันรู้สึกสบายมากๆ เหมือนได้ไปสปาเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคราบเครื่องสำอางที่มาใช้ การทำความสะอาดเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากโดยการถอดตัวหัวออกมาแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าแบบนี้ เห็นไหมว่าทำได้ง่ายมากๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาล้างหน้าแล้วก็ดูผลลัพธ์สิ่งที่ได้กัน หน้าเนี่ยก็จะสะอาดมากๆ นุ่มลื่น รู้สึกสบายสุดๆเลย สำหรับใครที่สนใจเจ้าผลิตภัณฑ์ของนูสกินทั้ง 2 ตัว เดี๋ยวมาจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่แคปชั่นนะครับ